ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าคันโท ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ สรุปผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบประมาณรับจัดสรรทั้งสิ้น เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันสิบเจ็ด บาท เบิกจ่ายแล้ว สี่แสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า บาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดสองห้า สอง การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง จัดการเรียนการสอนทั้ง หก ตำบล ในรูปแบบออนไลน์ on hand ณ กศน.ตำบลทั้ง หก แห่ง สอง วันที่ สี่ถึงเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หลักสูตรด้านการเกษตรกรรม ณ กศน.อำเภอท่าคันโท สาม วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท พร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอท่าคันโท ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ณ กศน.อำเภอท่าคันโท สี่ วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า ณ กศน.ตำบลทั้ง หก แห่ง ห้า วันที่ สิบสองถึงสิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.อำเภอท่าคันโท ณ กศน.อำเภอท่าคันโท หก วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการยุวกาชาดหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ ณ กศน.อำเภอท่าคันโท งานการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง การจัดทำหลักสูตรการทำขนมหวานสาคูถั่วดำ ห้า ชั่วโมง จำนวน หก กลุ่ม สอง จัดหลักสูตรการทำปลาร้าทรงเครื่อง ห้า ชั่วโมง จัดในวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก กลุ่ม สาม วันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้าจำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง จัด ณ กศน.อำเภอท่าคันโท งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าคันโท และกศน.ตำบลทั้ง หก แห่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หนึ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ สอง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านครอบครัวรักการอ่าน งานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท ประชุมประจำเดือนมกราคมครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและคุณภาพของการศึกษา สอง วันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมประจำสัปดาห์เพื่อวางแผนและรับฟังนโยบายในการปฏิบัติงาน สาม วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท พร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอท่าคันโท ได้จัดพิธีเปิดอาคารพลังศรัทธา สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลกรุงเก่า ณ พื้นที่กศน.ตำบลกรุงเก่า ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ สี่ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอท่าคันโท ต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ณ กศน.อำเภอท่าคันโท ห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงขับเคลื่อนงานตามนโยบายและจุดเน้นของการดำเนินงานของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ งานส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ หนึ่ง วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท มอบหมายให้นายชัยรัตน์แสงภักดี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการณที่ว่าการอำเภอท่าคันโท วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมจัดนิทรรศการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ และมอบรางวัลสนับสนุนทั้ง หก ตำบล วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท เข้าร่วมงานวันครูส่วนภูมิภาคครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมรับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบดีเด่นสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอท่าคันโท เข้าร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยบุคลากรเข้ารับรางวัลครูดีศรีท่าคันโท ณ หอประชุมโรงเรียนท่าคันโทวิทยาคาร วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสรวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท เข้าร่วมประชุมสรุปค่าใช้จ่ายงานสักการะศาลหลักเมือง ลือเรื่องของดีท่าคันโท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมอำเภอท่าคันโท กศน.อำเภอท่าคันโท มุ่งเน้นการพัฒนาคนเพื่อพัฒนางานอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณค่ะ
คุยกันเด้อ แชทไลน์เด้อ มักอ้ายหลายเด้อ